สถานะตีตัวออกห่างชาวธาตุลม สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับคุณแบบสุ่ม ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ ย้ำเหลือเกินว่าอย่าเอาไปซีเรียสเด็ดขาดเลยนะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline ก็พอนะคะ ลัคนาราศีที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ กับคลิปในวันนี้นะคะ จะมีชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวพฤษภนะคะแล้วก็ชาวมังกรนะคะ โดดเด่นชาวธาตุลมมากๆ แล้วก็เอาชาวธาตุไฟด้วยแล้วกันนะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยออมว่าพวกคุณดูผูกพันเหนียวแน่นแน่นแฟ้นมากๆ ถ้าไม่ใช่ว่าต่างคนต่างมีแฟนมีคู่ตัวจริงอยู่แล้วนะ แล้วมาชอบกันเนี่ย ก็จะเป็นประมาณว่าเป็นแฟนกันนะคะ เป็นแฟนกันก็พยายามเขาเรียกอะไรอะพยายามต่อสู้นะคะกับความสัมพันธ์เพื่อให้มันยังได้แน่นแฟ้นอะไรเงี้ยนะมีการสู้เพื่อที่จะรักษากันและกันไว้อะไรเงี้ยถ้าเป็นแฟนตัวจริงอะนะคะ เพราะว่าดูแล้วมันมีความผูกพันกันมากๆเนาะมันมีความผูกพันกันเหมือนเหนียวแน่นพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพวกคุณเป็นแฟนตัวจริงอ่ะออมมองว่ามันแค่มีกำแพงต่อกันแค่นั้นเองเนาะออมยังไม่ได้เห็นไพ่ที่จะเลวร้ายอะไรมากมายนะคะคำว่าตีตัวออกห่างอาจจะแค่แบบเป็นตัวของตัวเองมีกำแพงเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยู่กันเหมือนเพื่อนผูกพันกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ ถ้าเกิดว่าพวกคุณเนี่ยต่างคนต่างมีแฟนอยู่แล้วนะคะ ถ้าต่างคนต่างมีคู่มีแฟนตัวจริงมันก็กลายเป็นว่าต่อให้ผูกพันแค่ไหนต่อให้สนิทแค่ไหน พวกเราก็อาจจะเป็นได้แค่เพื่อนนะคะ หรือเป็นได้แค่ป๋าดันเจ๊ดันกันอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะแบบต่างคนต่างก็จริงจังกับครอบครัวของตัวเองนะคะ ก็เลยทำให้คำว่าตีตัวออกห่างก็จะเป็น feel แบบมีกำแพงนะคะเนาะแล้วก็ถ้าไม่ใช่ทั้งสองกรณีนะออมก็ไม่แน่ใจหรอกพวกคุณนี่เป็นคนในสังคมสิ่งแวดล้อมคนเดียวรอบข้างเดียวกันหรือเปล่านะคะ เป็นเจ้านายกับลูกน้องเอ่ยนะคะ เป็นป๋าดันเจ๊ดันนะคะ เป็นเพื่อนสนิทนะคะ เป็นคนที่รู้สึกว่าเข้ามาแล้วโอ้มัน feel แฟนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นตีตัวออกห่างชาวธาตุลมต้องบอกตรงๆว่าไพ่ไม่ได้เห็นว่ามีอะไรรุนแรงมากเนาะออมว่านะ ดูยังผูกพันนะคะ ดูยังคิดถึงหรือว่าดูยังแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ดีๆอยู่อะนะ แต่แค่ปิดกั้นมีกำแพงนะคะ มีการเป็นตัวของตัวเองกันหรือเปล่านะจากไพ่ขึ้นนะคะ บางทีการที่พวกคุณไม่สามารถเขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะห่างกันออกไปได้มากกว่านี้เพราะอะไร เพราะว่าสังคมร่วมกันก็ได้ การมีบ้านอสังหาที่ดินด้วยกันก็ได้นะคะการที่พวกคุณสนิทผูกพันกันมากๆก็ได้เนาะนะคะถ้ามันตรง 60% ขึ้นไปนะคะ ไปต่อได้เลย แต่ถ้ามันน้อยกว่า 60% อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณนะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยว่าทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เอามองว่าดูยังแบบไม่กล้าทำในสิ่งที่ผิดเท่าไหร่ออมว่านะสำหรับเคสที่แบบต่างคนต่างมีคู่มีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเอาว่ามันมีความ ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะที่จะทำในสิ่งที่มันผิดอะนะคะ แต่ไอ้ขั้นจะเสียกันไปไหมก็บางเคสก็ไม่กล้าเสียกันไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกคุณเนี่ยเสพติดกันและกันนะคะ มันหลงไหลคลั่งไคล้ crazy กันมันมีเรื่องเซ็ก18บวกกันนะคะหรือมีเรื่องการเรื่องงานอะไรข้องเกี่ยวกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะบางคนก็ติดในเรื่องของตัวบทกฎหมายสัญญานะเช่นเป็นแฟนตัวจริงแต่ว่ามีเอกสารทะเบียนสมรสมีอะไรไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเลยเป็นคำว่าเอาเป็นว่าไม่ว่าพวกคุณจะอยู่ในสถานะความสัมพันธ์แบบไหนก็ตามที่อมอ่านไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอะมันจะมีพลังงานในเชิงเหมือนไม่กล้าที่จะเสียกันไปหรือว่าไม่ได้ยอมปล่อยกันไปขนาดนั้น แต่โอเคละมันจะมีช่องว่างมีระยะห่างอันนี้แน่ๆนะคะรอยร้าวช่องว่างระยะห่างยังมีนะคะคุยกันน้อยลงก็ได้นะคะมีกำแพงกันมากขึ้นก็ได้แต่มันเหมือนมันไม่ได้ปล่อยกันไปนะคะเหตุผลที่ไม่ปล่อยกันไปก็อย่างที่พูดไปแล้วเนาะการเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนการมีหนี้สินการมีทะเบียนสมรสนะการมีตัวบทกฎหมายอะไรเกี่ยวข้องกันหรือเปล่านะคะการที่ต้องยังเรียนด้วยกันการที่ต้องเป็นสังคมร่วมกันอะไรอย่างนี้ไหมอะไรเงี้ยนะมันก็เลยดูทรงยังไม่หลุดกันนะคะบางทีอาจจะเป็นเรื่องกรรมก็ได้สำหรับคนเชื่อเรื่องนั้นนะมียังแบบยังใช้กรรมกันไม่หมดนะพวกเราก็เลยยังเหมือนกับว่ายังไม่ได้สามารถที่จะปล่อยกันไปได้นะคะมีหนี้มีสินอะไรด้วยกันไหมอะไรเงี้ยเนาะนะคะที่ทำให้ดูทรงน่าจะยังแบบติดอะติดค้างติดพันกันอยู่นะคะแต่ Justice ก็มาบอกว่าอาจจะทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่จำเป็นนะคะหรือว่ามีเรื่องของอีโก้เรื่องของเขาเรียกว่ากำแพงเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ออมมองเห็นมันมีพลังงานในลักษณะของการเขาเรียกว่าหึงหวงชู้สาวหรือว่าการอยากควบคุมครอบครองอยู่นะเดี๋ยวเราไปเช็คหน่อยว่าเขารู้สึกอะไรยังไงกับลมบ้างนะคะขออนุญาตประชาสัมพันธ์แป๊บเดียวนะคะตอนนี้อาจารย์ได้ทำตะกรุดนะคะเสือนอนกินนะทุกคนนี่อาจารย์ทำเองนะคะก็เป็นผลิตภัณฑ์สายมูตัวใหม่ที่อาจารย์ทำขึ้นมานะคะตะกรุดเสือนอนกินก็ตามชื่อเลยค่ะคือเน้นเรื่องโชคลาภเรื่องมหาลาภนะแต่ว่าได้ติดในเรื่องของเสน่ห์เมตตานะคะแล้วก็ได้ในเรื่องของการกันของป้องกันคุ้มครองคุ้มภัยแคล้วคลาดอะไรมานี้ด้วยนะคะ299นะคะค่าบูชาปลุกเสกสายขาวแบบล้านนานะคะ299นี่รวมค่าส่งหมดแล้วนะจะส่งฟรีนะใครสนใจก็ inbox นะคะหรือว่าติดดูใต้คลิปก็ได้ออมใส่รายละเอียดไว้ให้นะคะแล้วก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะเป็นสายขาว 100% นะคะผลลัพธ์ที่ได้ไม่เกินกรรมนะนะคะไม่เกินกรรมของบุคคลไม่ใช่ว่าโอ๊ยสรรพคุณวินิสมาลาเหลือเกินต้องได้ตามนั้นไม่ใช่นะไม่เกินกรรมนะทุกคนนะนะคะไม่เกินกรรมของเราโอเคก็ติดต่อได้นะคะมีจำนวนจำกัดนะทุกคนนะมีไม่มากนะคะเอาละเรามาดูกันตีตัวออกห่างธาตุลมแล้วตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะตีตัวออกห่างธาตุลมตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างมีไพ่ชาวตุลมีไพ่ชาวพฤษภ ตีตัวออกห่างธาตุลมตอนนี้เขารู้สึกยังไง ออมมองว่ากับคุณน่ะมันเป็นหน้าที่มันเป็นความจำเป็นอะไรสักอย่างไหม อย่างที่ออมบอกอะกอดทะเบียนสมรสไว้เกี่ยวข้องเรื่องตัวบทกฎหมาย มีเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะมีเรื่องภาพลักษณ์ทางสังคม นะคะมีความจำเป็นจริงในหน้าที่อะไรบางอย่างนะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าพวกเราเกี่ยวข้องกันในทิศทางที่ เป็นหน้าที่เป็นความจริงจังเป็นความมั่นคงอะไรบางอย่างที่เรามาทำอะไรร่วมกันหรือปรึกษาหารืออะไรกัน นะคะเพราะว่าสถานการณ์เหมือนกับเขาค่อนข้าง อยู่ในจุดที่รักตัวเองหรือว่าอยู่ในจุดที่ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเอง นะคะเขาก็เลยอาจจะ ความสัมพันธ์น่าเบื่อไปหน่อยเขาก็เซ็งๆก็ได้นะคะฉันหาความสุขใส่ตัวก็ได้ความสัมพันธ์น่าเบื่อเกินไปหรือนะคะตัวเขารู้สึกว่า ยังไม่พร้อมนะคะยังไม่พร้อมที่จะมาโฟกัสเรื่องความรักอะไรมากนักหรือเปล่า นะคะแต่ว่าก็ดูทรง เขาก็เหมือนจะทำตามหน้าที่ตามในบริบทที่เกี่ยวข้องกันนะอะไรเงี้ยนะ ความรู้สึกคือเป็น มีความเกรงใจก็ได้นะคะออมก็ไม่แน่ใจคุณเป็นเจ้านายกับลูกน้องกันแล้วเขาเกรงใจแบบนี้ก็ได้นะ เขารู้สึกยังไงกับลมมีเรื่องชู้สาวหรือว่าชอบอะไรบ้างไหมเขารู้สึกยังไงกับลมมีไพ่ชาววันอังคารพิจิกเมษนะคะ เขารู้สึกยังไงกับลมมีไพ่ชาวมีน อุ้ย ก็ออกแนว คือมันมีการปันใจก็ได้เช่นเขาเซนได้หรือว่ารู้สึกอยู่ลึกๆว่าเอ๊ะธาตุลมเธอปันใจหรือเปล่าก็ได้นะปันใจไปให้คนอื่นไหม หรือตัวเขาเองนะคะ รู้สึกว่าถ้าไม่ใช่การปันใจเขาอาจจะรู้สึกอยู่ลึกๆว่าเอ๊ะก็อยากให้พวกเราดูแลกันและกันไปก็ได้เนาะเหมือนคุณเป็นคนที่คลิกเป็นคนที่ใช่เป็นคนที่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็ระลึกรู้ได้ค่ะว่าอุปสรรคในความสัมพันธ์ก็ไม่น้อยนะคะเป็นอุปสรรคระยะยาวทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะอยาก ให้ความสัมพันธ์นี้เป็นเรื่องของความสำเร็จนะคะในเรื่องของการเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนในเรื่องของการทำมาค้าขายนะคะหรือว่าอยากให้ความสัมพันธ์ที่มันสำเร็จได้ในที่สุดนะคะ เช่นการที่เราได้มาดูแลกันนะคะ ตกลงเขาชอบชาวธาตุลมไหมตกลงเขาชอบคุณไหม อาจจะชอบในลักษณะของความเป็นเพื่อนหรือเป็นมิตรภาพที่ดีๆเนาะนะ ออมมองว่าเขาน่าจะชอบในฐานะของแบบ เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมชั้นเรียน Friend with Benefit ความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของผลประโยชน์การทำมาค้าขายการเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนอะไรเงี้ยเหมือนเป็นเพื่อนแบบคุยกันรู้เรื่องเหมือนเจอคนที่คลิกนะผูกพันอยู่นะอะไรเงี้ยนะคะแต่อาจจะไม่ได้แบบเอ้ยเป็นชู้สาวจ๋าๆอะไรขนาดนั้นเนาะ นะคะ แล้วเขา ตีตัวออกห่างธาตุลมฝั่งเขาเนี่ย จะมากระชับความสัมพันธ์ไหมคะ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ได้กระชับกันไหมคะ ตีตัวออกห่างธาตุลมเขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ได้กระชับกันไหม ทำให้ความสัมพันธ์กระชับก็ คือเขาจะดูก่อนว่ามันมีการเทน้ำหนักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยพยายามทำอยู่ฝ่ายเดียวเอาว่าเขาก็ไม่ได้อยากทำพยายามอยู่ฝ่ายเดียวไง คือเหมือนกับก็อยากจะให้มันเท่าเทียมอะนะคะถ้าเกิดว่าเขาพยายามทำให้มันกระชับความสัมพันธ์แต่คุณนิ่งเฉยเขาก็อาจจะไม่ได้อยากทำมากนะ เพราะมันติด Emperor ด้วยไง คือเขาก็เป็นคนมีอีโก้หรือเขาอยู่ในจุดที่เป็นผู้ใหญ่นะคะหรือแบบมีมาดมีฟอร์ม มีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่อยู่ในจุดที่จะ เขาเรียกว่ามา ตามตื้ออะไรได้มากนักอะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่ถามว่าเขายังอยากที่จะมีคุณไหมคือใช่นะ ก็คงจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ในรูปแบบของการ สมมุตินะก็ทำมาค้าขายด้วยกันไปมีอะไรเกี่ยวข้องเรื่องผลประโยชน์อะไรก็ทำไปให้มันมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยคือทำให้มันมั่นคงมากกว่าในเรื่องของการกระชับอะนะหรือว่าแบบมาดูแลกันตามสมควรนะอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมากระชับความสัมพันธ์ กับลมไหมก็จะมากระชับความสัมพันธ์กับลมไหม ก็เอามองว่าดูเขาก็อยากนะคะ ก็อยากอยู่อยากเอาชนะใจคุณอะไรก็แต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกว่ามันทำไม่ได้สำเร็จมากก็ได้นะเนี่ยเนาะ คือออมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้การไม่สำเร็จเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวเขาเองนั่นแหละที่จะต้องพยายาม ตีตัวออกห่างคุณ เพราะว่าเห็นว่ามันเสียความรู้สึกกันไปหรือว่าพยายามตีตัวออกห่างเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันก็มีอุปสรรคอยู่แต่อยากกระชับไหมก็อยากก็ได้ไง นะคะแต่มัน ถ้าเกิดว่าเขา จะมากระชับความสัมพันธ์เนี่ยเขารู้ค่ะว่าการที่จะมากระชับความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยแม้อยากแค่ไหนแต่ก็ลำบาก มันมีอุปสรรค นะแต่ถ้าเป็นฝั่งเขาเป็นฝ่ายตีตัวออกห่างซะเองก็คือ เขายอมทำตามที่คุณต้องการก็ได้ นะคะทำในสิ่งที่คุณทำกับเขาก็ได้ คุณทำแบบไหนมาเขาทำแบบนั้นกลับอะไรอย่างเงี้ย เนาะแต่จากไพ่เหมือนกับมัน ทำแต่มันไม่สำเร็จหรือเปล่านะการที่เขาจะพยายามมากระชับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขารอให้ลมเป็นฝ่ายกระชับความสัมพันธ์ไหมคะตีตัวออกห่างธาตุลมเขารอให้ลมเนี่ยเป็นฝ่ายกระชับความสัมพันธ์ไหมมีไพ่เมถุนนะคะ เขารอให้ลมเป็นฝ่ายกระชับความสัมพันธ์โอ้โห10 ดาบ เขารอให้ลมเป็นฝ่าย คือ ถ้าธาตุลมเป็นฝ่ายแบบ สิบดาบใส่เขานะ คือแบบคุณเป็นฝ่ายตีตัวออกห่าง เขารอไหม เอาว่าเขาก็ไม่กล้าคาดหวังแล้วเนาะว่า <laughs> เขารอไหมก็ อย่างที่บอกอะเขาอาจจะอยู่ในจุดที่แบบ มีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ มีอะไรให้ทำของเขาอะไรเงี้ยกำลังเรียนรู้อะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆเขาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่าต้องคาดหวัง เอาว่าเขาไม่กล้าคาดหวังเนาะเพราะว่ามันมี10ดาบ เขาทำไม่ดีกับคุณไว้เขาเลยไม่คาดหวังให้คุณเป็นฝ่ายเข้าหาก็ได้ นะคะ คุณเป็นฝ่ายจบกับเขาเขาก็ใช้อิสระไปให้อิสระกันอย่างนี้ก็ได้ แล้วยิ่งถ้าเขาเป็นฝ่ายจบกับคุณเขายิ่งไม่กล้าที่จะรอให้คุณเป็นฝ่ายเข้าหาไปใหญ่เลยอะเอาว่า ไม่ใช่ไพ่ของการรอให้คุณเข้าหาเนาะ อ่ะแล้วสรุปพวกคุณจะได้กระชับความสัมพันธ์กันไหมค่ะ โอ๊ย ตีตัวออกห่างธาตุลมแล้วพวกคุณจะได้กระชับความสัมพันธ์กันไหมเนี่ย สรุปพวกคุณจะ กระชับความสัมพันธ์ได้ไหมเนี่ยสรุปพวกคุณจะกระชับความสัมพันธ์ได้ไหม มันอาจเหมือนต้องอาศัยจังหวะเวลาเนาะ คือสมมตินะต้องรอให้เรื่องวุ่นวายมันผ่านพ้นไปก่อน นะคะหรือว่ารอให้การสับสนใจแบบมันหายสับสนใจก่อนนะคะ รอแบบให้เงื่อนไขต่างๆนะคะคนที่มายุ่งเยอะแยะวุ่นวายนะคะสถานการณ์ที่สับสนยุ่งเหยิงใจนะเรื่องราวที่ทะเลาะกันอะไรเงี้ยต้องรอให้เปิดใจเปิดโอกาสนะรอให้มันผ่านไปก่อนรอสถานการณ์รอให้อะไรมันดีขึ้นรอจังหวะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถึงจะได้มากระชับกันแต่ว่าเบื้องต้นเอาว่าคงจะเป็นในลักษณะ อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก่อนนะคะเช่นอะไร คือถ้าพวกคุณข้องเกี่ยวกันยังไงก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะถ้าสามวันดีสี่วันไข้ก็เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะคะถ้าทะเลาะกันคนยุ่งวุ่นวายยุ่งเหยิงข้อจำกัดเยอะไม่เปิดใจมันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่ได้มากระชับอะไรมากรอเวลา นะคะดูข้อความจากเขาหน่อยนะ ตีตัวออกห่างธาตุลมแล้วเขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณค่ะ เขามีอะไรอยากบอกลมบ้างเนี่ย เขาบอกเขาไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้เลยเอาคุณออกจากหัวไม่ได้โอ้ย I love you เขารักคุณนะคะ เขาหวังว่าเขาจะได้แชร์ข่าวดีกับคุณด้วยแหละถ้าเขามีข่าวดงข่าวดีอะไรก็อยากจะบอกคุณอยู่เนาะ เราจะได้อยู่ด้วยกันนะลมนะเขาก็ยังหวังเนาะว่าพวกเราจะได้แบบมาเจอกันกลับมาหากันแต่อย่างที่บอกมันต้องรอเวลาหรือเปล่าแล้วในช่วงเวลาที่ตีตัวออกห่างกันเนี่ยเขาก็ดันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยด้วยซ้ำหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย นะคะเขาบอกว่าเขามองหาคุณทุกที่เลยแหละ อาศัยรอจังหวะเวลาเนาะเขาบอกเขารักคุณแบบไร้เงื่อนไขนะคะ เอ้ยอะไรจะดีขนาดนั้นดีเกินไป <laughs> เอาล่ะนะคะใครสนใจตะกรุดนะคะเสือนอนกินนะติดต่อมาได้รายละเอียดใต้คลิปนะคะวันนี้ยมก็ลาไปก่อนละบ๊ายบาย